ช่วงนี้ติดตาม Asean Connect กับคุณแนทบุญนาคครับ
อาเซียน Connect ในวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ ที่เขาใช้ศิลปะในการสื่อสารประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตค่ะ ต้องยอมรับว่าปัญหาสุขภาพจิตเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ ซึ่งจากสถิติพบว่าทุกๆ 7 คนในสิงคโปร์จะมี 1 คนที่เผชิญปัญหาด้านสุขภาพจิตอยู่ค่ะ Silver Ribbon องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่เคลื่อนไหวด้านสุขภาพจิตในสิงคโปร์ก็ได้ตัดสินใจใช้ศิลปะเพื่อสื่อสารประเด็นด้านสุขภาพจิตให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือการร่วมมือกับกลุ่มละครเพื่อนำเสนอศิลปะการแสดงที่เจาะลึกถึงเรื่องราวของคนที่กำลังเผชิญปัญหาด้านสุขภาพจิต ซึ่งพวกเขาหวังว่าจะช่วยทำให้คนในสังคมมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับคนที่กำลังเผชิญปัญหานี้ และกล้าที่จะพูดคุยกันในเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ
There's a need to customize our events according to different targeted audience
เราต้องคอยปรับ เนื้อหาการ แสดงของเราตามกลุ่มคนดูที่แตกต่างกัน
to get their attention and to
เพื่อให้พวก เขาสนใจ และเปิดพื้นที่ให้
provide a platform for everybody to discuss about mental health.
ทุกคนพูดคุย เรื่องสุขภาพ จิตมากขึ้น
Are we continuing
เราต้องคิดด้วยว่าจำเป็นไหมที่จะต้องนำเสนอ
to
ภาพเดิมๆที่ว่าพวกเขาเป็นคนป่วย
portray them as a sick role,
หรือนำเสนอภาพในเชิงบวกว่าพวกเขาสามารถใช้ชีวิต
no, in this manner? Or should we actually portray them as a positive, they can live a productive life?
ตามปกติ ได้ หลังจาก ที่ได้รับความช่วยเหลือ
ทั้งนี้คนรุ่นใหม่ในสิงคโปร์เริ่มกล้าที่จะขอความช่วยเหลือเรื่องปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงการขอคำแนะนำในการช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบปัญหานี้ด้วย ซึ่งทางสถาบันด้านสุขภาพจิตของสิงคโปร์ก็ได้มีการให้ความรู้ด้านสุขภาพจิตตามมหาวิทยาลัยต่างๆ มาเป็นเวลาเกือบ 10 ปีแล้วค่ะโดยจะสอนทั้งการรับมือกับภาวะอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองในสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงการชี้ให้เห็นถึงความเข้าใจผิดต่างๆ เกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตที่สังคมยังมีอยู่ รวมไปถึงประเด็นละเอียดอ่อนที่เราไม่ควรมองข้ามด้วยค่ะ
Let's say example of suicide.
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการฆ่า ตัวตาย
When a friend kind of like
ถ้าเพื่อนของเราพูดถึง การฆ่าตัวตาย
talks about
เรื่องนี้กลาย
suicide, it becomes often an uncomfortable topic.
เป็นเรื่องที่ทำให้อึดอัด เพราะหลายคนคิด ว่าถ้าพูดคุยแล้ว
It might actually give this person ideas or even strengthen the suicidal thoughts.
จะชี้นำให้พวกเขาอยากฆ่าตัวตายมากขึ้นแต่แท้จริงแล้วถ้าเราเปิด โอกาสให้เขาพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง
But in actual fact, if
พวก เขาจะรู้สึก
we can actually allow this person opportunity to talk about it,
ว่ามีคนรับฟัง จริงๆ และจะช่วยให้ทำให้พวกเขาจัดระเบียบความคิดของตัว
sometimes it helps them
เอง เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิต
to feel heard, shift their balance towards keeping themselves safe or even towards seeking help.
และกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ จากคนอื่นมากขึ้น
จากเรื่องของสุขภาพจิตคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของเกษตรกรรมกันบ้างค่ะ ถ้าจะพูดว่าอาเซียนเป็นแหล่งปลูกข้าวชั้นดีก็คงจะไม่ผิดค่ะ แต่ที่ประเทศเวียดนามไปไกลกว่านั้นด้วยการปลูกข้าวใกล้ภูเขาไฟค่ะ ใครจะไปคิดคะว่าชาวนาจะปลูกข้าวบริเวณภูเขาไฟ และที่นี่ก็คือนาข้าวบนพื้นที่กว่า 4,375 ไร่ บริเวณภูเขาไฟนำบลังที่เขตกรองโนจังหวัดดักนง ซึ่งถือว่าเป็นนาข้าวที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณพื้นที่ราบสูงตอนกลางของเวียดนามเลยก็ว่าได้ค่ะชาวนาเหล่านี้ไม่ได้ปลูกข้าวสายพันธุ์ธรรมดา แต่เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า ST24 และ ST25 ซึ่งการปลูกข้าวในบริเวณนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของชุมชนที่ยากจนที่สุดในจังหวัด ให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าการปลูกข้าวทั้งสองสายพันธุ์ที่ผลิตได้มากถึง 70 ตันต่อปี สร้างรายได้ให้พวกเขาถึงปีละ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 753,400 บาทเลยทีเดียวค่ะ
Giống ST24, ST25 này là nó kháng được sâu bệnh
ข้าวสายพันธุ์ ST24 และ ST25
và cái năng suất là rất cao. Đến bây giờ bà con nông dân chúng tôi đã làm giàu lên từ cây lúa
มีความทนทานต่อ แมลงศัตรูพืช จึง กลายเป็นข้าวที่ให้ผลผลิต
và cái năng suất là rất cao.
สูง
Đến bây giờ bà con nông dân chúng tôi đã làm giàu lên từ cây T24, ST25 này là nó kháng được sâu bệnh
หากเทียบ กับรายได้เมื่อ 5-7 ปีที่แล้ว ตอน นี้เรามีรายได้เพิ่ม ขึ้นจากการปลูกข้าว
và cái năng suất là rất cao. Đến bây giờ bà con nông dân chúng tôi đã làm giàu.
สายพันธุ์ นี้
ซึ่งที่ผ่านมาทางหน่วยงานของเขตกรองโนก็ได้โน้มน้าวให้เกษตรกรปลูกข้าวสายพันธุ์ ST24 และ ST25 แทนข้าวสายพันธุ์เดิมๆที่ให้ผลผลิตน้อย แต่ตอนนั้นชาวนาหลายรายไม่เห็นด้วยเนื่องจากกลัวว่าสภาพอากาศที่แปรปรวน และสภาพพื้นดินที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการปลูกข้าวค่ะ แต่ปรากฏว่าพื้นที่แห่งนี้สามารถปลูกข้าวได้เยอะ และตอนนี้ก็ได้ปลูกข้าวทั้งสองสายพันธุ์เป็นหลักแล้วค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อที่จะได้ผลผลิตตามมาตรฐานของเวียดนามค่ะ ซึ่งผลผลิตที่เยอะจึงเป็นโอกาสในการสร้างแบรนด์ของพวกเขาด้วยค่ะ ซึ่งกลุ่มสหกรณ์การเกษตรก็ยังได้ช่วยผลักดันให้ข้าวทั้งสองสายพันธุ์ได้รับ trademark ให้เป็นข้าวประจำเขตกรองโนด้วยค่ะ
Đầu cũng rất là khó khăn đấy, đặc biệt
ตอนแรกเราเกษตรกร
là cái việc mà kết nối với bà con
ไม่เห็นด้วยที่ จะปลูกข้าวสาย
để mà thay đổi từ cái giống cũ sang cái giống mới là cả vấn đề.
พันธุ์ ST24 และ ST25 แต่
Nhưng mà sau
หลังจากที่เห็นว่าข้าวทั้งสองสายพันธุ์ให้ผลผลิต
sau một vụ mùa làm
เยอะ
bà con thấy
และได้กำไร
cái năng suất rất là cao,
พวกเราจึงยอมปลูกข้าวสายพันธุ์เหล่านี้
giá tốt.
ปิดท้ายกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ถ้าเราพูดถึงญี่ปุ่นเราก็จะต้องนึกถึงออนเซ็นใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน จะเป็นอย่างไรเราไปดูกันค่ะและที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือยูโมมิค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการแบบดั้งเดิมของเมืองคูซัตสึจังหวัดกุนมะของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่จะใช้แผ่นไม้กวนน้ำเพื่อลดอุณหภูมิน้ำออนเซ็นให้เย็นลง ซึ่งเป็นวิธีการที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเข้าชมกระบวนการดั้งเดิมนี้เป็นจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
草津温泉の伝統文化として長い間一つのある意味で象徴として
ยูโมมิเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมของเมืองคุซัตสึมาหลายร้อยปีครับ
伝えられているものになりますので、
และเราก็จะต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมนี้ไว้ด้วย
やはりこの伝統っていうのは守っていかなければいけない。
อย่างไรก็ตามธุรกิจบ่อออนเซ็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากกำลังได้รับผลกระทบจากค่าพลังงานที่สูงขึ้น รวมไปถึงผลกระทบจากโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้สมาคมการท่องเที่ยวของเมืองคุซัตสึจำเป็นต้องเพิ่มค่าเข้าชมจากเดิมถึง 15% เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปรับปรุงพื้นที่ใหม่เมื่อ 7 ปีที่แล้วทำให้ตอนนี้ค่าเข้าชมอยู่ที่ 700 เยนหรือประมาณ 181 บาทค่ะ ใครมี plan จะไปญี่ปุ่นก็ต้องลองชมพิธีนี้ด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Asean Connect ประจำวันนี้ค่ะ